มีเหตุผลต่างๆมากมายที่ทำให้คู่รักต้องเลิกรากันไป บางคู่ก็เลิกกันเพราะอีกฝ่ายมีคนอื่น บางคู่ก็ต้องเลิกกันเพราะได้รับการดูแลที่ไม่ดีพอ หรือบางคู่ก็ต้องเลิกรากันเพราะสิ่งกระตุ้นภายนอก เช่นครอบครัว การจะต้องย้ายไปอยู่คนละที่ หน้าที่การงาน แต่ไม่ว่าพวกคุณทั้งสองคนจะต้องเลิกกันเพราะอะไร มันก็มีความเป็นไปได้ ที่วันหนึ่งคุณทั้งสองคนจะกลับมาคบกันอีกนั่นหมายถึงว่าการเลิกกันของคุณทั้งสองคน มันอาจจะเป็นการตัดสินใจผิดพลาดแค่ชั่วขณะหนึ่งเพียงเท่านั้น แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจกลับไปคบแฟนเก่าหรือไม่นั้น ครูเคทอยากให้คุณนำ4ข้อนี้ไปลองคิดทบทวนให้ดี ก่อนที่แฟนเก่าของคุณนั้นจะได้คุณกลับคืนไป ข้อที่1 เช็คตัวเองให้ดีก่อนว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน ก่อนหน้าที่จะเลิกกันนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คุณทั้งสองคนมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน สามารถพูดคุยกันได้ สามารถแก้ไขปัญหาอื่นๆด้วยกันได้ คุณใส่ใจซึ่งกันและกันมากพอไหม คุณมีความรักความซื่อสัตย์ต่อกันมากไหม สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนรากฐานที่แข็งแรงของความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณมั่นใจว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนหน้าที่จะเลิกกันนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่มีผลดีมากกว่าผลเสีย แต่ที่คุณต้องเลิกกันมันอาจจะมีเหตุผลที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น พ่อแม่คุณให้เลิกกัน คุณต้องเลิกกันเพราะการงาน คุณต้องเลิกกันเพราะคุณจะต้องไปเรียนต่อ คุณจะต้องเลิกกันเพราะคุณต้องย้ายบ้านถ้าคุณจะต้องเลิกกันด้วยเหตุผลเหล่านี้ มันก็มีแนวโน้มสูงมากที่คุณทั้งสองคนจะสามารถกลับมาคืนดีกันได้ ข้อที่2 ลองเช็คจากอารมณ์ตัวเองหลังจากที่พวกคุณได้เลิกกันไป ตอนที่คุณมีเขาอยู่ในชีวิต และตอนที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต ลองเปรียบเทียบดูกันว่าชีวิตคุณนั้นมีความแตกต่างเพียงใด หลังจากที่คุณเลิกกัน ชีวิตคุณนั้นดีขึ้นหรือแย่ลง คุณคิดถึงเขานั่นเป็นเรื่องปกติแต่โดยภาพรวมทั้งหมด การใช้ชีวิต อิสรภาพในชีวิต สุขภาพร่างกาย เป้าหมายในชีวิต การงานของคุณ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้จะสามารถบ่งบอกได้ว่าชีวิตคุณหลังจากที่เลิกกับแฟนเก่าคุณนั้น มันดีขึ้นหรือแย่ลง ความรู้สึกเสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นว่าชีวิตคุณมีอะไรต่างๆเปลี่ยนไป และมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณมีอิสรภาพในชีวิตมากขึ้น คุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น นั่นก็เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกได้ชัดเจนว่า การที่คุณไม่มีเขาอยู่ในชีวิตนั้น อาจจะเป็นทางออกที่ดีมากกว่า ข้อที่ 3 ลองเช็คให้ดีว่าการที่แฟนเก่าของคุณนั้นกลับมาขอคุณคืนดีนั้น เป็นเพราะเขาเหงาหรือเปล่า ปัจจุบันมีช่องทางที่จะสามารถติดตามข่าวสารของคนรู้จักได้มากมาย เช่น IG Facebook คุณสามารถติดตามดูว่าก่อนหน้านี้แฟนเก่าของคุณนั้นมีไลฟ์สไตล์ยังไง และเขาได้คบหาดูใจกับใครมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า การที่เขากลับมาหาคุณนั้น เขามีจุดมุ่งหมายอะไรแอบแฝง เช่น เขาอาจจะมีปัญหากับแฟนใหม่ที่เขาคบหลังจากคุณหรือเปล่า และเขารู้สึกเหงา วันนี้เขาอยากจะมีใครบางคนเข้ามาชดเชย เขาเลยกลับมาหาคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ คุณจะต้องคิดให้ดีว่าคุณไม่ได้เกิดมาเป็นตัวแทนของใคร และคุณไม่ได้อยากจะกลับไปเพื่อทำให้เขาหายเหงา ข้อสุดท้าย คุณต้องเช็คหัวใจตัวเองให้ดีว่าเขาเป็นคนที่คุณสามารถกลับมาไว้ใจได้อีกครั้งไหม ความไว้ใจนั้นถือเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับความสัมพันธ์ ถ้าวันนี้เขากลับมาหาคุณ และมาขอโทษ ขอโพยคุณ ขอการให้โอกาสอีกครั้ง กับการที่เขาทำผิดพลาดโดยการไปมีคนอื่น คุณต้องแน่ใจให้ดีว่าสิ่งเหล่านี้คุณจะสามารถยกโทษอภัยให้กับเขาได้อย่างหมดใจ ถ้าเขากลับคืนมา คุณรู้สึกว่าคุณชนะ คุณได้เขากลับคืนมา แต่หัวใจคุณนั้นยังระแวง ยังจับผิด ความสัมพันธ์นั้นจะไม่ได้มีคุณค่ามากพอที่คุณจะรักษาเอาไว้ และมันจะมีแต่เรื่องบาดหมางกันต่อไป การที่คนสองคนรักกันและอยากจะกลับมาคืนดีกันนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะว่าคุณทั้งสองคนจะต้องมีจุดมุ่งหมายตรงกัน และสามารถที่จะพูดคุยกันเข้าใจ และยกโทษอภัยในเรื่องอดีตให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยมีร่วมกัน และเคยเผชิญมาในอดีต วันนี้ถ้าคุณตั้งใจจะเริ่มต้นกันใหม่ คุณจะต้องจับมือกันไป และตั้งใจว่าชีวิตคู่ของคุณนั้นจะพัฒนาไปข้างหน้าด้วยกัน ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม และการให้โอกาสกับคนรักซึ่งกันและกันก็คือสิ่งที่ดีเป็นของขวัญที่ดี แต่คุณต้องแน่ใจให้ดีว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และคนที่จะเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้น